Art Deco สไตล์ที่ข้ามผ่านกาลเวลา ทะลุอดีตทะลวงจนถึงปัจจุบัน ด้วยดีไซน์แบบสมมาตรจากเส้นสายรูปทรงเลขาคณิต สีสันเงาประกายความเร็วแสงพุ่งเข้าสู่หัวใจผู้คนให้ได้สัมผัสถึงความงดงาม ความเรียบง่าย ความหรูหราที่แฝงไปด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ Art Deco คืออะไร ทำไมเวลาผ่านไปเป็นร้อยปี Art Deco ก็ยังครองใจนักออกแบบ และนิยมนำมาเป็นดีไซน์การออกแบบอยู่เสมอ วันนี้ Deco Concept เราจะพาไปทำความเข้าใจกับสไตล์ Art Deco ก่อนครับ Art Deco คืออะไร Art Deco นะครับคือสไตล์การออกแบบมาจากรูปทรงเลขาคณิตครับผมมีความแข็งแรงเรียบง่ายที่มาแทนที่ด้วย Art Nouveau สไตล์การออกแบบที่มีความหวานหยดย้อยตามธรรมชาติจินตนาการชวนฝัน โดย Art Nouveau นะครับเริ่มเฟื่องฟูประมาณช่วงปีคริสตศักราช 1890 ถึง 1910 ครับผมก่อนที่จะมาเป็น Art Deco นะครับผมส่วน Art Deco นะครับเกิดขึ้นในช่วงคริสตศักราชปี 1920 จนถึงปี 1940 นั่นเองครับเอาง่ายๆนะครับว่า Art Deco นะครับคือเลขาคณิตในสูตรตัดเฉียบเรียบเท่อารมณ์เหมือนผู้ดีอังกฤษเจมส์บอนด์
Bond. James Bond.
Art Nouveau นะครับก็คือดอกไม้ที่กำลังบานในสายลมโบยบินอิสระ ก็อารมณ์ประมาณว่าเหมือนสู่ความเวิ้งว้าง อันไกลโพ้นบัซไลท์เยียร์ใน Toy Story นั่นเองครับ
สู่ความเวิ้งว้าง อันไกลโพ้น
Art Deco นะครับได้รับความนิยมในโซนยุโรปนะครับอย่างเช่นฝรั่งเศส อังกฤษ สเปน อิตาลี เยอรมัน และก็อเมริกา ส่วนมากจะนิยมการออกแบบภายนอกครับผมและการออกแบบภายใน เพราะจะสามารถดึงศักยภาพของสไตล์ Art Deco ได้อย่างเต็มที่เลยครับ คือประมาณว่าถ้าเราสร้างตึกใหญ่ยักษ์เท่าฟ้า เราก็จะมีพื้นที่สร้างสรรค์แบบอลังการงานศิลป์ออกมาได้มากขึ้นนั่นเองครับ แล้วทำไมถึงต้องเรียกว่าอลังการงานศิลป์ Art Deco นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะอียิปต์โบราณ ศิลปะแอซเท็กและก็อเมริกากลางโบราณ นี่คือศิลปะระดับพระเจ้าสร้างสรรค์ มีความหรูหราแบบอลังการงานสร้างสุดๆ ดังนั้นเลยเป็นที่มาของคำว่าอลังการงานศิลป์แต่ยังไม่จบนะครับทุกคน ถ้าจะพูดในเชิงประวัติศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยคำว่า Art Deco นั้นย่อมาจากคำว่า Art Decoratif นะครับทุกคน ฟังอีกครั้งนะครับ Art Decoratif ซึ่งแปลตรงตัวว่าศิลปะระดับตกแต่ง และนี่คือชื่อที่แท้จริง รวมไปถึงความหมายจริงๆ ของ Art Deco นั่นเองครับ คือเหมือนว่าสไตล์นี้ไม่ได้อยู่แค่ในพิพิธภัณฑ์อย่างเดียวครับผม แต่มาปรากฏอยู่ในสถาปัตยกรรมเครื่องเรือน และแฟชั่นที่เห็นได้ในชีวิตประจำวันของทุกคนเลยครับ เพราะงั้นนะครับคำว่าอลังการงานศิลป์ที่ผมใช้เรียกอยู่นะตอนนี้ ไม่ได้เป็นแค่คำสวยๆ หรือประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ แต่มันเป็นการตีความจากหัวใจของสไตล์นี้ที่หยิบงานศิลป์มาตกแต่งจนกลายเป็นประสบการณ์ที่อลังการแบบเต็มรูปแบบเลยนั่นเองครับ ดีไซน์ Art Deco โอ้โหโก้สุดๆ สไตล์ Art Deco นะครับ ถ้ามองจากมุมด้านนอกแล้ว คือเราก็จะสังเกตได้เลยว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นมากๆเลยครับผมคือมองครั้งแรกแล้วรู้เลย ใช้รูปทรงเรขาคณิตนะครับผมเส้นโค้ง เส้นตรง เรียบง่าย และก็แฝงไปด้วยความแข็งแรงครับ มีความสมมาตรในทุกองค์ประกอบ มีเหลี่ยมมีมุมเพิ่มมิติให้ดูมีความแข็งแกร่งไปพร้อมๆกันครับ ส่วนมุมมองจากด้านในนะครับก็จะมีความคล้ายๆกันกับมุมด้านนอกเหมือนกันครับทุกคน ในเรื่องของลวดลายหรือเส้นเรขาคณิตครับผมจะเป็นสิ่งที่โดดเด่นที่สุด จะเป็นการวางรากฐานหรือพื้นฐานความสวยงาม ความหรูหราและความแข็งแรง โดยจะนำทางเฟอร์นิเจอร์นะครับเข้ามาตกแต่งที่จะเสริมสร้างให้ดีไซน์ของ Art Deco นะครับมีความชัดเจนและเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นครับเฟอร์นิเจอร์การตกแต่งของสไตล์ Art Deco ที่จะเอามาตกแต่งเกี่ยวกับงานศิลป์ของ Art Deco นี่ก็ต้องมีความคล้ายกันหรือใกล้เคียงกันด้วยครับผมที่จะเสริมสร้างเอกลักษณ์ให้โดดเด่นได้มากขึ้นครับเอาง่ายๆนะครับทุกคนถ้าลองมองดูดีๆ แล้วดีไซน์ปกติโล่งๆก็ว่าโก้อยู่แล้วนะครับมีเฟอร์นิเจอร์นี่ยิ่งโก้เข้าไปใหญ่เลยครับผมโทนสีที่เห็นได้หลักๆ ก็จะมีโทนสีเขียวมรกตโทนสีทอง โทนสีเงิน มีความมันวาว มีความสะท้อนแสงเป็นเงาประกายออกมา นอกจากนี้นะครับอาจจะมีการเพิ่มเติมสีอื่นๆ เข้ามาเพื่อปรับให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น เช่น การใช้โทนสีสดใสประมาณนี้ครับ ถ้าอารมณ์เหมือนในหนังหรือภาพยนตร์ที่เราดูนะครับ ก็จะคงเห็นได้เลยว่าการใช้ Art Deco ในการสร้างสถานที่ต่างๆ เป็นฉากภาพยนตร์นะครับ อย่างเช่น Thor Love and Thunder ครับผมในจักรวาลมาเวล
These hands were once used for battle. Now they're but humble tools for peace.
จะมีฉากหนึ่งที่พวกทอนะครับเข้าไปขอความช่วยเหลือจากซุสนะครับผมเข้าไปในพระราชวังของซุสนะครับที่มีเทพเจ้ามารวมตัวกัน ก็จะเห็นได้ว่าฉากที่ทอกับเทพเจ้าซุสคุยกัน รอบๆฉากรอบๆในการประดับตกแต่งของวังนะครับผมก็จะเห็นได้เลยว่ามีความเป็น Art Deco ชัดเจนอยู่แต่ก็ไม่ชัดเจน 100%นะครับก็จะมีความเป็นนีโอคลาสสิกเข้ามาเติมแต่งด้วยครับหรือจะเป็นหนังใน The Great Gatsby นะครับที่ Leonardo DiCaprio แสดงครับผมกับโทบี้แม็กไกว สรุปนะครับว่ากว่าจะมาเป็น Art Deco นะครับจนถึงปัจจุบัน อิทธิพลแรงบันดาลใจหลากหลายองค์ประกอบ ทุกทิศทางผสมผสานให้เกิดเป็นศิลปะระดับตกแต่ง หรืออลังการงานศิลป์ที่ครองใจนักออกแบบและผู้คนนับร้อยปีทะลุทะลวงกาลเวลามาจนถึงปัจจุบัน ให้ยุคใหม่ได้สัมผัสอดีต ในสไตล์ที่ยังคงหายใจอยู่เพื่อนๆคิดว่าสไตล์ Art Deco เป็นยังไง เคยเห็นที่ไหนบ้าง แล้วชอบหรือเปล่า คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ
ต้องการปรึกษาเรื่องงานออกแบบตกแต่ง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.deccodesign.com Decco Design พร้อมให้คำแนะนำ เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์พื้นที่ให้เกิดประโยชน์และมูลค่าสูงสุด